สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ เช่นเดิมฮะ ก่อนไปรับชมพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาต้นลงอัปเดตคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับชมก่อนใครครับ สำหรับวันนี้นะฮะ จะมีของสวยๆ แนวๆไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมไปเลือกซื้อพร้อมๆกันเลยครับ แหวนดอกไม้เพชรไขว้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดเก้าหนึ่ง กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ตัง ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เป็นอีกหนึ่งแหวนงานจิวเวลรี่นะครับ ที่ดีไซน์สวยแล้วก็น่ารักมากๆ ที่สำคัญเลยคือราคาดีมากๆ ตัวชิ้นงานนะครับจะถูกออกแบบมานะครับ ได้เอ่อน่ารักเป็นแนวหวานๆลงตัวมากๆกับดีไซน์เป็นรูปดอกไม้ไขว้นะครับ แล้วก็ตัวก้านด้านข้างเนี่ยจะทำเป็นลายเกลียวเพิ่ม detail ให้กับชิ้นงาน เพชรที่ใช้ประดับนะครับจะเป็นเพชรเจียระไนนะครับ สามแบบด้วยกันก็คือเพชรกลม เพชรเหลี่ยม แล้วก็เพชรมาคี ถูกจัดเรียงแล้วก็ดีไซน์งานฝังเนี่ยละเอียดแล้วก็เรียบร้อยมากๆเลย แหวนแบบนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งงานที่มีดีไซน์ที่สวยแปลกตา ใส่แล้วนะครับดูไม่ซ้ำใครแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองมาในราคาเบาๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเทียบขนาดกับหน้านิ้วแล้วจะได้หน้ากว้างประมาณไหน เนี่ยครับมองระยะไกลเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นแหวนที่กำลังสวยกำลังพอดีไม่เล็กจมหายไปกับนิ้วแล้วก็ไม่ใหญ่เวอร์จนเกินไป เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนมุกไขว้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดเจ็ดหนึ่ง กรัม ประดับด้วยมุกเซาซี สองสีนะครับ ขนาดของมุกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ มิล ประดับเพชรเหลี่ยมนะฮะ จำนวน เจ็ดสิบสอง เม็ด รวม เก้าสิบ ตัง ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับแหวนมุกนะครับ ชิ้นงานมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืน ตัวชิ้นงานดีไซน์สวยมากๆเลย เขาจะทำเป็นเรือนไขว้โดยที่ใช้มุกเซาซีนะครับ มันวาวทั้งสองสี สีขาวแล้วก็สีทอง พี่ๆนะครับ สังเกตที่ตัวพื้นผิวเขาจะมีตำหนิ ตามธรรมชาติบนพื้นผิวบ้างเล็กน้อยโดยรวมมันวาว luster ดีนะครับ สีสวย แล้วก็อยู่บนตัวเรือนที่ดีไซน์เก๋มากๆเลย เก๋อย่างไรก็คือการใช้เพชรเหลี่ยมนะครับ มาประดับที่ด้านข้าง เพิ่ม detail แล้วก็เพิ่มความแตกต่างให้กับชิ้นงาน แบบแบบนี้ใส่เต็มหน้านิ้วครับ แล้วก็ใช้งานได้กับทุกๆโอกาส ไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นทางการนะครับ หรือกึ่งทางการ เรียกได้ว่าซื้อแล้วใช้งานวงนี้วงเดียวจบเลย ได้ชิ้นงานที่เต็มๆหน้านิ้วมาในราคาที่จับต้องได้ มองระยะไกลเห็นความเงางามของมุกแบบชัดเจนเลยครับ จี้เจริญสุขลงยางานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงยาน้ำหนักรวม สามจุดสามหนึ่ง กรัม หน้ากว้างจี้ สองจุดหนึ่ง คูณ สามจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายเพียง แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ชิ้นนี้นะคะ พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเก่าเนี่ยรีบกด ซี เอฟ กดจองมาได้เลย ชิ้นนี้เป็นงานทองเก่านะครับ เขาจะมีการลงยาแล้วก็ใส่ข้อความถึงความเป็นมงคลมากๆเลย คำว่าเจริญสุขนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีแต่ความสุขสมหวังสดชื่นแล้วก็เจริญในทุกๆด้าน ความหมายดีมากๆสำหรับชิ้นงานเก่ามาในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง จี้แบบนี้นะครับ เป็นจี้งานเก่าที่หมุนเวียนในท้องตลาด ช่างสมัยใหม่ไม่ทำแล้วนะครับ ก็คือเป็นงานเก่าแท้ๆขนาดก็ใช้งานได้จริง ใส่เก๋ๆนะครับ ในชีวิตประจำวันกับโชคเกอร์แบบนี้ หรือใส่กับสร้อยคอทองคำที่พี่ๆใช้อยู่ ก็สามารถที่จะทำให้พี่ๆเนี่ยสวยได้กับทุกๆโอกาส ใส่ง่ายๆ ความหมายดี แล้วก็ได้งานเก่านะครับ ที่มีคุณค่า ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนทับทิมไขว้ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดสองศูนย์ กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าสีชมพูหวานฉ่ำนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชร สี่สิบหก เม็ด รวม หนึ่ง กะรัต ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานราคาดีนะครับ แล้วก็ชิ้นงานจิวเวลรี่แบบนี้น่ารักน่าใช้มากๆเลยสีของทับทิม พี่ๆสังเกตที่สีกันก่อน สีของทับทิมพม่า สีชมพูหวานฉ่ำเหมือนน้ำหวานเลย สีแบบนี้นะครับ สะดุดตาแล้วก็สวยมากๆ ส่วนตัวเรือนเขาจะทำตัวเรือนแบบไขว้นะครับ มีลวดลายแล้วก็ดีไซน์ที่สวยเก๋นะครับ เหมาะกับการใช้งานแบบง่ายๆเลย ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ก้านแหวนอยู่ใน เขาเรียกว่าสมดุลกับตัวเรือนนะครับ งานดีๆแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้น่าซื้อน่าจับน่าจองจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแหวนกันบ้างดีกว่าว่าเวลาใส่นะครับจะได้หน้ากว้างนะครับ เวลาใส่ขึ้นนิ้วประมาณไหนเห็นไหมครับ กำลังสวยเลยแล้วก็แหวนดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็ช่วยมองและทำให้ปรับรูปนิ้วเราเนี่ยให้ดูเรียวงามแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น ตัวของทับทิมเนี่ยสีของเขาเนี่ยเด่นแล้วก็สะดุดตามากๆ ราคาดี ซี เอฟ นะครับ กำไลโบเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เม็ด รวม สามจุดสองศูนย์ กะรัต ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกำไล ห้าจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คุ้มถูกแล้วก็ดีมากๆเลย พี่ๆดูที่ชิ้นงานกันก่อนเลย ความโดดเด่นของชิ้นงานนี้ก็คือตัวโบเพชรนะครับ ด้านบน ซึ่งตัวโบเนี่ยเขาจะมีการฉลุลวดลายนะครับ ได้อย่างละเอียด แล้วก็งานฝังเนี่ยเรียบร้อยมากๆ ตัวเพชรที่ประดับอยู่บนโบนะครับ ก็ใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ ส่วนตัวก้าน อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานตัวล็อกแน่นหนาดีครับ งานแบบนี้ใส่ยังไงก็ปัง พี่ๆลองจินตนาการนะคะว่าพี่ๆจะต้องไปออกงานเช่นงานแต่งงานบุญหรือว่างานที่ต้องพบปะกับเพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่นะครับ ต้นคิดว่ากำไลชิ้นนี้จะทำให้พี่โดดเด่น แล้วก็แตกต่างไม่เหมือนใครแน่นอนสำหรับชิ้นงานนี้ งานเป็นงานบ้านคนนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เจ้าของเดิม ใช้อย่างทนุถนอมและพี่ๆมองสิครับ ดูสิครับ ขนาดของตัวโบเนี่ยก็คือเต็มหน้าข้อมือแบบนี้เลย เด่นมากแล้วก็สวยมาก งานหวานๆแบบนี้กำไลดีไซน์แบบนี้ไม่ค่อยมีเห็นนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์เฉพาะเหมาะกับการใช้ใส่ออกงานเพิ่มความโดดเด่นมากๆเลย กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ สร้อยข้อมือดอกไม้ประดับไพลินซีลอนงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดสี่สาม กรัม ส่วนที่เป็นดอกไม้จะประดับด้วยไพลินซีลอนสีน้ำเงินนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ความยาวของตัวสร้อยจะอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นงานที่ใส่ง่ายๆ เน้นความน่ารัก ดีไซน์หวานๆของชิ้นงานนะครับ แล้วก็ได้ไพลินซีลอนเนี่ย ซึ่งตัวไพลินที่ประดับสีสวยมากๆเลย เข้าแล้วก็ลงตัวมากๆกับตัวข้อมือแบบนี้นะครับ สภาพของชิ้นงานโดยรวมสวยไม่บุบบี้นะครับ แล้วก็ตัว ตะขอนะครับที่เกี่ยวเนี่ยก็แน่นหนาแข็งแรง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเก่านะครับที่น่าใช้ตัวทองเนี่ยน้ำหนักดีให้ความรู้สึกว่าแน่นหนาดีไม่บางนะครับ แล้วก็ตัวตัวหน้าสร้อยเนี่ยก็คือเป็นขนาดที่ใช้งานกำลังสวยครับ จะใส่เดี่ยวแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งจะใส่นะครับคู่กับข้อมือพลอยหรือข้อมือเพชรเส้นอื่นๆก็ได้ มีพี่ๆหลายท่านนะครับชอบใส่แบบหลายๆเส้นนะครับ ก็เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มดีไซน์ ให้กับการแต่งตัวได้ไม่เหมือนใคร งานดีๆแบบนี้แล้วก็ราคาเบา ซี เอฟ เลยนะครับ จี้หมูเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดหกห้า กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน สี่สิบ เม็ด รวม สี่สิบ ตังค์หน้ากว้างของจี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท งานน่ารักแล้วก็แฝงไว้ด้วยความหมายดีๆครับ ตัวชิ้นงานนะครับ เขาจะทำเป็นหมูแล้วก็ส่วนลำตัวเนี่ยจะประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟ สามารถที่จะใช้นะครับ ทั้งเป็นจี้แล้วก็ใช้เป็นเข็มกลัดเล็กๆนะครับ ไว้ติดแบบน่ารักน่ารักได้ อาจจะติดกับ ปกเสื้อนะครับ หรือว่าติดกับไทก็ได้ ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่ดี หมูนะครับ จี้หมูเนี่ยความหมายดีนะครับ หมายถึงเอาเคล็ดด้านความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีกินมีใช้ตลอดเวลา งานความหมายดีมากๆ แล้วก็ราคายังดีอีกด้วยนะครับ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อมาได้เลยครับ จี้ผลไม้ทับทิมประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดสี่เจ็ด กรัม ประดับด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้ว เจียระไนรูปหยดน้ำนะครับ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ แปดสิบ ตังค์ แบ่งเป็นเพชร ห้า เม็ดรวม สามสิบห้า ตังค์ แล้วก็ประดับเพชรอีก สี่สิบหก เม็ดรวม สี่สิบห้า ตังค์ หน้ากว้าง หนึ่งจุดแปด คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานนะครับ น่ารักแบบหวานๆ จัดทำขึ้นรูปเป็นผลไม้นะครับ แล้วก็จะประดับรายล้อม เอ่อ รายล้อมด้วยเพชรนะฮะ ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ตัดขับกับตัวทับทิมได้อย่างลงตัว เป็นจี้ที่ใส่ง่ายๆ แต่ก็ใส่ทีไรนะครับ ก็เพิ่มความหรูหราแบบเรียบหรูแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ ขนาดก็กำลังสวยกำลังดีแบบนี้ จะใส่กับโชกเกอร์นะครับแบบนี้นะฮะ หรือใส่กับสร้อยทองนะครับ อิตาลีเนี่ยต้นว่าก็เข้ากันแล้วก็ดูดีมากๆ สีของทับทิมเนื้อแก้วสวยหวาน ซี เอฟ เลยครับ แหวนหัวใจซิทรินประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสี่สอง กรัมนะครับ ประดับด้วยซิทรินเม็ดยอดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรสีขาว แล้วก็เพชรสีเหลืองนะครับ รวมทั้งหมด หกสิบห้า เม็ด รวม หกสิบสี่ ตังค์ ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขาย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่ที่สวยแล้วก็ประกายนะครับของตัวอัญมณีเนี่ยสีสันของเขาเนี่ยเปล่งประกายได้สวยแล้วก็สะดุดตามากๆเลย ซิทรินนะครับเจียระไนรูปหัวใจถูกจัดฝังเป็น center ตรงกลางแล้วก็ล้อมด้วยเพชรสีเหลืองนะครับเป็นตัวล้อมด้านในส่วนเพชรขาวเนี่ยก็ตัดขอบด้านนอกสวยเด่นสะดุดตาไฟดีครับสำหรับตัวซิทรินนะครับแล้วก็ตัวเพชรเนี่ยเล่นไฟดีทั้งหมดแล้วก็อยู่บนตัวเรือนแบบดีไซน์เก๋ๆดีไซน์น่ารักนะครับใช้งานได้บ่อยๆใส่ได้ทุกวันสำหรับแหวนแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าแหวนระยะไกลกันเห็นไหมครับ กำลังสวยกำลังดีแบบนี้เลยแล้วก็สีของซิทรินเนี่ยสีเหลืองๆแบบสบายตาแบบนี้ก็ดูโดดเด่นดีนะครับกับตัวเรือนแบบนี้ถ้าพี่ๆรักงานจิวเวลรี่ ซี เอฟ เลยครับขออนุญาตแจ้งอีกทีนะครับกับช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยช่องทางที่รวดเร็วมากๆเลยก็คือช่องทาง ไลน์ ครับสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนกันมาใน ไลน์ แอด ไอ ดี ไลน์ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอทไซน์ นำหน้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับที่สนับสนุนนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ซี เอฟ ทั้งจากทางบ้านนะครับผ่านทางออนไลน์แล้วก็พี่ๆที่มาเลือกซื้อสินค้ามาช็อปกันที่หน้าร้านในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตเช่นเดิมแต่ว่าจะเป็นในช่วงภาคบ่ายนะครับเราพบกันครับบ๊ายบาย